สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้เรามาฝึกทักทายเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอบกลับอย่างง่ายจำง่ายกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ
Good morning.
อรุณสวัสดิ์ สวัสดีตอนเช้า
Good morning.
อรุณสวัสดิ์ สวัสดีตอนเช้า
Good afternoon.
สวัสดีตอนบ่าย
Good afternoon.
สวัสดีตอนบ่าย
Good evening.
สวัสดีตอนเย็น
Good evening.
สวัสดีตอนเย็น
Good night.
ราตรีสวัสดิ์
Good night.
ราตรีสวัสดิ์
Hello.
สวัสดีค่ะ
Hello.
สวัสดีค่ะ Hey หวัดดี Hey หวัดดี Hi สวัสดี Hi สวัสดี
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Nice to see you.
ดีใจที่ได้เจอคุณ
Nice to see you.
ดีใจที่ได้เจอคุณ
Good to see you.
ดีใจที่ได้เจอคุณ
Good to see you.
ดีใจที่ได้เจอคุณ
How are you doing?
เป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นไงบ้าง
How are you doing?
เป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นไงบ้าง
How have you been?
ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเลย คุณเป็นไงบ้างคะ
How have you been?
ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเลย คุณเป็นไงบ้าง
How's it going?
คุณเป็นไงบ้าง
How's it going?
คุณเป็นไงบ้าง
How are things?
ไง ชีวิตเป็นไงบ้าง
How are things?
ชีวิตเป็นไงบ้าง
How's life treating you?
ชีวิตเป็นไงบ้าง
How's life treating you?
เป็นไงบ้าง
How is everything?
เป็นยังไงบ้างคะ
How is everything?
เป็นยังไงบ้างคะ
What's new with you?
มีอะไรใหม่ๆบ้างไหม
What's new with you?
มีอะไรใหม่บ้างไหม
What's up?
ไง เป็นไง
What's up?
ไง เป็นไง
Long time no see.
เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
Long time no see.
เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน มาดูวิธีการตอบกลับแบบง่ายๆนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ทันที เซตแรก ขึ้นต้นด้วย good ทั้งหลาย เช่น Good morning Good afternoon Good evening Good night ทักมายังไงก็ตอบกลับไปอย่างนั้น ดูตัวอย่างนะคะ
Good morning.
Good morning.
เซตที่ 2 มีคำว่า hello hi hey โดยทั่วไปเอาแบบง่ายๆเลย hello เนี่ยจะเป็นคำที่เป็นทางการที่สุดในบรรดา 3 คำนี้ Hi จะกลางๆ แล้วก็ Hey จะเป็นกันเองที่สุด จริงๆ แล้วก็สามารถตอบกลับได้ทุกแบบ แต่ว่าควรจะเลี่ยงในกรณีที่ถ้าใครทักเรา hello เราไม่ควรจะทักเป็น hey กลับนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดสำหรับบางคน เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เหมาะสมหรือไม่ชอบก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงวัยกว่า และสำหรับคำว่า hello เนี่ยใช้ได้กับทุกคน เราจะทักทายก่อนหรือตอบกลับด้วยคำนี้ปลอดภัยที่สุดค่ะ เซตที่ 3 Nice to meet you. Nice to see you. Good to see you. ทั้ง 3 ประโยคนี้ตอบแบบที่ง่ายที่สุดคือ You too ซึ่งแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน หรือดีใจที่ได้เจอคุณเช่นกัน ดูตัวอย่างค่ะ
Nice to meet you.
You too.
Good to see you.
You too.
เซตที่ 4 ตอบคำทักทายที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า how ทั้งหลาย How are you doing? How have you been? How's it going? How are things? How's life? How is everything? เราสามารถตอบสั้นๆ แค่คำเดียวว่า good หรือ great ก็ได้ค่ะ เพียงพอแล้ว แต่จะให้ดีขึ้นไปอีกถ้าเพิ่มคำว่า How about you? หรือแค่ you คำเดียวต่อท้ายก็ได้ค่ะ ดูตัวอย่าง
How are things?
Good. How about you?
How's it going?
Good. You?
แต่มีประโยคยกเว้นค่ะ อันนี้เลย How do you do? จะตอบกลับด้วยประโยคเดียวกันคือ How do you do? เซตที่ 5 ซึ่งเป็นเซตสุดท้าย คำทักทายขึ้นด้วย what ทั้งหลาย What's new? What's up? What's going on? What have you been up to? ตอบง่ายๆด้วยคำนี้ค่ะ Not much. จะถามกลับก็ได้โดยแค่พูดคำว่า you ดูตัวอย่างค่ะ
What's up?
Not much. You?
จริงๆ แล้วมีวิธีการตอบเยอะแยะมากมาย จำกันไม่หวาดไม่ไหว อันนี้คือเอาที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถจะพูดกับใครก็ได้ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ